โครงการพันล้านอีหล่ากับแม่ย่าก็เริ่มต้นขึ้นแล้วจ้าค้าเอาไว้ขายคู่กันกับเห็ดคุณโครงการส่งเสริมอาชีพการเพาะเห็ดสหกรณ์การเกษตรอำเภอปงจังหวัดพะเยาหลายๆวลัยฟาร์มเป็นส่วนหนึ่งของโครงการให้อาชีพมาเพิ่มอีกตั้งหนึ่งอาชีพนั่นก็คือแม่ค้าขายเห็ดขนาดจะบ่ายสามสี่โมงแลงแล้วแดดก็ยังฮ้อนบักคักอยู่ขาเสร็จแล้วก็ไปหาอีหยังเย็นๆกินกันแก้วสิบบาทแก้วซาวบาทก็มาทางนี้เด้อฮ้อนบักคักค่ะทางพะเยาก็จนว่าจะต้องได้เฮ็ดน้ำแข็งใสกินเองแล้วล่ะเขากินซุมื้อก็เบิดหลายบาทเติบอยู่ค่ะจะได้ซื้อเครื่องมาเฮ็ดเองน้ำแข็งใสเป็นของข้าแมวค่ะเพื่อไผจะสนใจเอาไว้เฮ็ดกินเองเขากินก็คงสิเบิดหลายบาทอยู่เพราะว่าทีมงานเฮาหลายคนแก้วแรกก็เฮ็ดให้เจ้าของซิมก่อนเลยแบบนี้ได้กินอีหยังเย็นๆนี่เฮ้อมันเชิญใจบักคักเลยจ้าก็จะมีเฉาก๊วยแล้วก็
ปลูกค่ะ ขอขอบ จาก ที่ให้จ้า การ นี่ ปลูกผัก จ้า อากาศก็ ซื้อ เครื่องเอง ตัวนี้จะอยู่ ซื้อนะ คัก ฮ้อนๆล่ะ ท็อปปิ้ง
fruit salad ใส่น้ำเองใส่หลายเท่าใดก็ได้จ้าแล้วลูกค้าคนแรกต่อคิวสี่โบยสี่เบลอยู่ปุ่นเพิ่นว่าสิเอาน้ำหวานน้ำแดงว่าซั่นเด้นี่ของคุณทรายค่ะเพิ่นบอกว่าขอใส่น้ำสตรอเบอรี่โรยด้วยนมข้นหลายๆไปเลยวุ้น
เฮ็ดกิน มา แก้ว ลุย เอา
fruit salad ใส่ให้อีกน้ำแน่ว่าซั่นเอ้าเวลาเฮ็ดกินจังซี่ก็ใส่อีหยังก็ได้อยากใส่อีหยังก็ใส่แก้วนี่ก็ของคุณนาค่ะเอาน้ำแดงเด้อเฉาก๊วยให้น้ำแน่อีกแล้วเขากินนี่ก็แก้วสิบห้าบาทเศร้าบาทสิมาเพิ่มท็อปปิ้งจังซี่บ่ได้เด้แก้วนี่เป็นตาแซ่บสุดเลยของแม่ย่าจ้าเพิ่นว่าเอาเสาวรสใส่นมหลายๆให้น้ำเด้อว่าซั่นเด้ส่วนสองแก้วนี่ก็จะเฮ็ดให้สร้างเฮ็ดบ้านใต้ถุนบ้านเฮาจะเฮ็ดห้องทำงานเพิ่มอีกห้องนึงอาทิตย์กว่าๆก็น่าสิเสร็จแล้วจังใดสิมาอัปเดตห้องเฮ็ดงานใหม่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้า
อืม อ่ะไปโลด เพิ่ม ไปซื้อ หมูเจ้า ปะ รถ ว่า ค่ะ อีกสัก เดี๋ยว